สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องหยกฟ้า ชาแนลนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะพามากินข้าวผัดนะคะ เป็นข้าวผัดหมูลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก มีถั่ว แล้วก็มีแตง เป็นข้าวผัดรวมค่ะ เป็นข้าวผัดรวมนะคะเนาะ ก็มากินกันเลย บ่มีหยังมากมายพี่น้อง มากินกันเลยนะคะเนาะ มาเลย วิวก็เหมือนเดิมนะคะ นั่งเฝ้าเบรๆ นะคะ ใส่กันเลยนะคะ ยั่วๆ ข้าวผัดนี่ก็ใส่คะน้า ใส่แครอทนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หั่นพริกลงไปนำนะคะนะ มันคืออะไรคะ แดงกินน้อยเท่านั้นเหรอ วันนี้งดกินเส้นนะคะ มีข้าว มือมีข้าว ก็เลยขอกินข้าวก่อนนะ เล็กน้อย กับ ไส้กรอก มื้อนี้อยากกินข้าวไหมพี่น้อง เจ็บเข่า มาค่ะ ยังกินน้อยมึง ข้าวผัดใส่หมู แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ไม่ยังเหลือตั้งตัวก็เฮ็ดกินแบบนั้น กินง่ายๆ กับภาษาไม่รู้อ่อน เรื่องมากไม่ได้ <laughs> ว่างซ้ำเด้ กินซ้ำนั่น ผัดหมู ใส่ลูกชิ้นพร้อม ปรุงเรียบร้อยแซ่บ เพราะว่า ยกคือบางคนที่แบบ เฮ็ดอาหารค่อนข้าง จะรสจัดอุ้ยอุ้ยหมูตดอันตก ห่านใช่ไหม ข้าวจะอ่าง ที่กิน ข้าวผัด มันพริกน้ำปลามา ปรุงแล้ว ใส่พริกใส่หยังเข้าไปแล้วมีแต่บักนาวบีบราดพอ แค่นั้น ครับ ช่วงฝนตกให้อีพี่น้อง สามปื้อล่ะ ตกดีครับ มืดมากเลย ที่มันมีอะไรเห็นอย่าง ฝนตกฟ้าห้องไปเลยยัง ครับ มายัง ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงแลง เสียดายข้าว ปกติคุณสาสิฮ้อนนะ มื้อเช้านี่ ตื่นสวย มา เอาไว้กินซั่วแตง เนาะ บ่กินหรอก เราสักหน่อยกำลังสินอนเนาะ มันสิยากก่อน ครับ หอม คือบ่ปากบ่เว้า เปล่า ค่อยง่ายอยู่ มาให้งานกลางถึงงาน ขา ส่งธรรมดา ครับ ยำบักพริกเสดิร์ดยวงๆ หั่นใส่ หั่นบักพริกใส่พร้อม ทำให้เรียบร้อยไปในตัวเลย มากินยั่วมันจ่อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บบ่ เห็นแบบ กินแต่เส้นแต่หยังเตรียม มื้อนี้ได้พากินข้าว หอยบักง่ายนะ เยอะมาหรอก น้ำลายไหล ห้าม พอแล้วผม อิ่มไหม เอาอีกคำหนึ่ง พอเลย อ้าว เยี่ยมอ่ะ มาค่อยๆ แล้วกินของ ครับ ว่าพี่น้อง ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อดูคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ เลิฟๆ นะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย